การเปรียบเทียบจำนวน เปรียบเทียบ 53 กับ 34 53 เท่ากับ 50 บวก 3 34 เท่ากับ 30 บวก 4 เนื่องจาก 50 มากกว่า 30 ดังนั้น 53 มากกว่า 34 เครื่องหมาย แทนมากกว่า เปรียบเทียบ 59 กับ 61 59 เท่ากับ 50 บวก 9 61 เท่ากับ 60 บวก 1 เนื่องจาก 50 น้อยกว่า 60 ดังนั้น 59 น้อยกว่า 61 เครื่องหมาย แทนน้อยกว่า การเปรียบเทียบจำนวนสองหลักสองจำนวนอาจทำได้โดยพิจารณาจำนวนที่อยู่ในหลักสิบก่อน ถ้าเลขโดดในหลักสิบของจำนวนใดมีค่ามากกว่า จำนวนนั้นก็จะมากกว่า